สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบทาโรต์อินเบอร์ลินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงประจำปีเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยนะคะ ของชาวราศีกุมหรือลัคนากุมนะคะ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมาก ไม่ว่าไพ่จะดีจะร้ายอย่างไรก็อยู่ที่คุณและคนรักมากกว่าในการตัดสินใจนะคะ ก็จะเป็นการทำนายตั้งแต่ต้นปี กลางปีปลายปี เพื่อจะได้ดูแผนที่ชีวิตว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือว่าจะมีข้อคิดอะไร มีการวางแผนอะไร หรือว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น เราก็จะได้รู้กันเลยนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าสิ่งที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณและเขาคนนั้น หรือว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ก็ดูได้ทั้งคนคุยๆหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ เพราะว่าจะเป็นการทำนายแบบภาพกว้างนะคะ ลักษณะตัวตนของคุณน่ะ คุณเองก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็ใจแข็งนะคะ แล้วก็มีอีโก้ มีทิฐิ มองว่าต่างคนต่างมีอีโก้ แล้วก็มีทิฐินะคะ ในบางครั้งความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างสวนทางกันนะ ลักษณะเป็นเส้นขนานนะคะ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะมีคนรักอยู่ห่างไกลทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็ได้ ในหลายคน มีความเป็นไปได้สูง แล้วก็บางคนอาจจะคบหาดูใจกับคนชาวราศีเมถุนนะคะ แล้วก็คนราศีเมษ ราศีกรกฎนะคะ แต่จากสิ่งที่ผ่านมามองว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะ อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะ หรือบางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันก็ได้ เพราะว่าลักษณะอาจจะเป็นครอบครัว หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว แต่มีปัญหาตรงที่มีรักทางเลือกเข้ามา หรือคุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้ เพราะว่าบางคนอาจจะมีคนรักอยู่ห่างไกล ในบางครั้งเขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆใส่คุณ คุณก็เลยคิดว่าเขาไม่สนใจคุณนะคะ ในบางครั้งเขาก็เงียบหายไปอ่ะ ไม่ได้ติดต่อคุณนะคะ เป็นเพราะว่าเขาอาจจะอยู่กับครอบครัวของเขาก็ได้นะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าเขาอะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มีลูกมีเต้าด้วยที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ส่วนกับคุณนั้นเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะติดต่อ พยายามที่จะทำดีกับเขา หรือว่าพยายามที่จะแสดงออกความรักกับเขานะคะ แต่มองว่าคุณก็เป็นเพียงแค่ตัวเลือกของเขาเท่านั้นนะ สำหรับบางคนคุยๆนะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้ว ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องห่างไกล แล้วก็เอาใจออกห่าง แล้วก็มีรักทางเลือกเข้ามามีมือที่สามนะคะ ความรักก็เลยเหมือนกับว่าทรงๆตัวคงที่ดูนิ่งเงียบใส่กันนะคะ หรือไม่ก็ดูห่างเหินซึ่งกันและกัน แต่เนี้ยมาดูซิว่า ในช่วงต้นปีเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเกี่ยวกับความรัก มองว่า เดอะซันขึ้นน่ะ ในหลายคน มองว่าอาจจะมีสัญญาณที่ชัดเจนหรือว่าดีขึ้นนะ เพราะว่าเดอะซันแล้วก็อาจจะเกี่ยวกับลูกกับเต้าด้วย บางคนเป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ เหมือนจะมีสัญญาณที่ดีนะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่อันเนี้ยมันเป็นปัญหา ที่ตรงที่มี Tower ขึ้นแล้วก็ The Moon น่ะ เป็นไพ่สรุป ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง การแตกหัก ความกังวลใจ ความเจ้าเศร้าใจ เสียใจ หรือว่ามีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหัน หรือบางคน อาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่ชัดเจนต่อกัน แล้วก็ได้รับรู้นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่า เกิดความเสียรู้ เกิดความเสียความรู้สึก คุณอาจจะเสียความรู้สึก หรือไม่ก็ นึกเสียใจนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณมีความกังวลใจนะ แล้วก็ให้ระวังการแตกหักการกระทบกระทั่งทางวาจา แล้วก็เกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าในหลายคนอาจจะวางแผนเอาไว้นะ วางแผนเอาไว้ว่าจะทำงานร่วมกัน ลงทุนธุรกิจร่วมกัน หรือว่าวางแผนที่จะแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แต่มองว่าในช่วงต้นปีอาจจะมีเรื่องหยุดชะงักนะคะ ความรักไม่ลงตัว เหมือนกับว่าเป้าหมายหรือว่าแผนการที่วางเอาไว้ร่วมกันน่ะ อาจจะต้องล้มเลิกนะคะ หรือไม่ก็ล้มเหลว ลักษณะเหมือนกับว่าหยุดชะงักนะคะ ความรักอาจจะมีการแตกหักหรือไม่ก็ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะมีเรื่องปันใจ แล้วก็ คล้ายๆว่าจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะ ในช่วงต้นปีนะคะ เหมือนจะดีนะ แต่ มองว่าอาจจะดีไม่สุดนะคะ มาหยุดชะงักนะคะ แต่ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ช่วงต้นปี ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไงก็พยายามที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เห็นอกเห็นใจ หรือว่าถ้าบางคนที่เป็นคู่กันแล้วอ่ะ ก็ให้พยายามที่จะยอมยอมกันบ้างนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราก็จะได้ไม่เกิดปัญหานะคะ ส่วนคนคุยคุยกันอยู่ ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ยังไงคุณก็อย่าเพิ่งคิดมากไปนะคะ พยายามทำใจปล่อยวาง แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ แล้วก็ ขอให้คุณและคนรักให้โอกาสกัน แล้วก็พยายามที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน สัญญาณที่ดีก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ เพราะว่าได้ไพ่เดอะซันนะคะ แต่อันเนี้ยมาดูซิว่า กลางปี เป็นอย่างไรบ้าง กลางปีมองว่าคุณจะต้องอดทนอดกลั้นอย่างหนักเลยนะ ลักษณะเหมือนกับว่าจะมีปัญหาเข้ามารอบด้าน เพราะว่าได้เดวิลอาจจะมีมือที่สามเข้ามา มีความรักแบบลับๆ มีรักซ้อนซ่อนเงื่อน หรือคุณอาจจะ เป็นตัวเลือกของเขาหรือไม่ก็เป็นรักซ้อนของเขาแบบไม่ตั้งใจนะคะ เขาคนนั้นที่คุยคุยกันอยู่อาจจะมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะมาโกหกหลอกลวงคุณก็ได้ว่าไม่มีใคร แต่สุดท้ายแล้วคุณอาจจะมารู้ทีหลังก็ได้นะคะ ว่าเขาอาจจะมีคู่มีครอบครัวหรือว่าคุยกับคนหลายคน ก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ ห้าไม้เท้า ความขัดแย้ง ระหองระแหง หวาดระแวงแล้วก็ไม่ไว้ใจกัน กลายเป็นปัญหานะคะ แล้วคุณก็ทุกอกทุกใจ หนักอกหนักใจ อึดอัดใจ แล้วก็หันหลังให้กัน มีปัญหาหนักๆเข้ามาที่ต้องฝ่าฟันนะคะ ได้หนึ่งดาบค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะ เหงื่อหยดเลยนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ถ้าคุณอดทนอดกลั้นนะ เพราะว่าได้ไพ่สเต็งขอให้อดทนอดกลั้น แล้วก็ใช้สติให้มากๆนะคะ ลักษณะถ้าเป็นคนที่เป็นคู่ครอบครัว ขอให้คุณ ต่างคนต่างถอยหลังกันคนละก้าวนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่ดีต่อกันนะ ถ้าต่างคนต่างพยายามที่จะถอยหลังคนละก้าว แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจกัน ก็อาจจะมีโอกาสที่ดีนะคะ แต่เพียงแค่ว่าต้องอดทนอดกลั้น ทั้งกายวาจาใจให้ได้นะคะ ส่วนคนคุยคุยกันอยู่ อาจจะรับรู้ได้ว่า คนรักของคุณอาจจะมีคนอื่นด้วยนะคะ หรืออาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงนะคะ ก็เลยเกิดปากเสียงกันหรือไม่ก็ มีเรื่องน้อยอกน้อยใจนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้สู้ๆกันไปนะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ส่วนปลายปีนะ ปลายปีมองว่าบาปบุญคุณโทษมีจริงนะคะ ให้คุณพยายามปล่อยวางให้ได้ เพราะว่าจัดเมนต์เกิดขึ้นแล้วก็ไพ่ฤาษี ไพ่พระ ขอให้คุณปงปงทำใจนะคะ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดนะ เพราะว่าสวรรค์มีตานะคะ แล้วก็ไพ่พระขึ้น ขอให้คุณทำบุญทำทานเยอะๆ สร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆนะคะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นนะ เรื่องความรักถ้าคนเราเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ ต่อให้คุณและเขาอยู่ห่างไกลแค่ไหนยังไงก็ได้เจอนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรแต่คนเราเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันอย่างแน่นอนนะ แต่บุญกุศลนั้นก็สำคัญนะคะ ขยันหมั่นทำบุญทำกุศลเยอะๆก็เป็นการดี หรือคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวขอให้พากันเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ เพราะว่ามีไพ่พระขึ้นถึงสองใบ แล้วก็ได้ไพ่จัดเมนต์น่ะ ให้ปรงทำใจ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ ยังไงความรักหรือว่าคนรักคุณก็วนเวียนอยู่นะ ยังตัดกันไม่ขาดหนีกันไม่พ้นนะคะ ยังวนเวียนกันอยู่ ถึงแม้ว่าต่างคนต่างอาจจะมีเรื่องเบื่อหน่าย ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าสี่ถ้วย ถึงแม้ว่าต่างคนต่างอาจจะเบื่อเบื่อกันก็ได้นะคะ มองว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีกลางปีอ่ะความรักของคุณก็ลุ่มลุ่มดอนดอนนะ ทุกบ้างสุขบ้างนะคะ ต่างคนต่างอาจจะเบื่อเบื่อกันไปนะคะ หรือไม่ก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่แบบเงียบๆนะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ถึงจะเบื่อกันยังไง แต่มองว่ายังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังมีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่ สรุปก็คือสิ่งที่ผ่านมา ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีเรื่องห่างไกลหรือไม่ก็ต้องใช้ความพยายามนะคะ ในบางครั้งความรักอาจจะดูนิ่งเงียบ แล้วก็ช่วงต้นปีอ่ะมีปัญหานะ มีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเกิดขึ้น มีเรื่องเสียความรู้สึกนะคะ ส่วนกลางปีให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วย เช่นเดียวกัน แล้วก็ปัญหาเรื่องมือที่สาม หนักอกหนักใจให้อดทนเอาไว้ แล้วก็จะกลายเป็นดีเองนะคะ ส่วนปลายปี เหมือนกับว่าคุณยังมีบุญมีกุศลร่วมกันนะ เพราะว่าไพ่พระเกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะ ถึงแม้ว่าต่างคนต่างอาจจะดูนิ่งเฉยใส่กันหรือไม่ก็เบื่อเบื่อกันไป แต่ยังไงก็ไม่พ้นกันนะคะ แต่อันนี้มาดูซิไพ่สรุปนะ ไพ่สรุปสามใบนะคะ ว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไหม หรือว่าจะมีอะไรที่ต้องแก้ไขหรือเปล่านะคะ หรือว่าควรจะทำตัวอย่างไรระหว่างคุณและก็คนรักนะ ทั้งคนคุยๆแล้วก็คนเป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ เพราะว่าดูโดยกว้างนะ ดูซิว่าขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไร ขอให้มีหนทางแก้ไขด้วยเถิดสาธุ สามถ้วยนะคะ สิบดาบ แล้วก็ไพ่พระ อย่างที่ทำนายไปนะคะ มองว่าไพ่สรุปออกมาก็ยังมีคนสามคน แล้วก็มีความเสียใจเกิดขึ้น ถ้าไม่คุณก็คนรัก มีปัญหาเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาจริงๆนะคะ เกิดความไม่ไว้วางใจกัน แต่อันเนี้ยหนทางแก้ไขบอกได้เลยว่าก็ยังมีไพ่พระขึ้นน่ะ ก็คิดดูเออเหอะ ได้ไพ่พระถึงสามใบแล้วนะ ไพ่สรุปก็คือทำใจนะคะ ทำใจให้ได้ ยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วคุณจะดีเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะอาจจะทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึก แล้วก็เหมือนกับว่าถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลัง ถูกทรยศนะคะ หมดความอดทน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ มองว่าคนเราเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันอย่างที่บอกนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณจะต้องอดทนให้ได้ แล้วก็ปล่อยมันไปนะคะ เดี๋ยวก็ดีเองนะ ไม่ต้องไปคิดมากอะไรนะคะ ทำใจให้ว่างเปล่านะคะ ทำใจให้สบายๆ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้สู้ๆกันต่อไปนะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณยังมีวันที่ดีอยู่เสมอนะคะ สำหรับบางคนที่ห่างๆไกลกันหรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้น ถามว่าจะกลับมาไหม ยังไงก็กลับมาแน่นอนนะคะ อันนี้มาดูซิสำหรับคนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่ายล่ะ ในช่วงปีนี้จะมีโอกาส พบเจอคนดีๆเข้ามาไหมคนถูกใจ เพราะว่าในหลายๆครั้ง มีเข้ามาก็ยังไม่ดีหรือว่ายังไม่ใช่ หรือไม่ก็อาจจะมาแล้วอาจจะไปแล้วก็ได้นะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่า จะได้พบเจอไหมล่ะปีนี้ คอยดู คอยดูซิ ขอให้ได้พบเจอนะ แล้วก็ขอให้เป็นคนดีด้วยนะคะ ได้เดวิลนะคะ ได้อัศวินถือดาบ แล้วก็สิบเหรียญนะคะ มองว่าคนโสด มีโอกาสได้เจอนะ คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีโอกาสได้เจอ ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ คนราศีมังกรนะคะ แต่อันเนี้ยแม่หมอก็ต้องเตือนเอาไว้สำหรับคนโสดนะ ค่อนข้างอันตรายอาจจะไปพบเจอคนที่เขามีคู่หรือว่าเจ้าของแล้วนะคะ เพราะว่าได้เดวิลเข้ามาเลยนะ อาจจะใส่อาจจะใส่หน้ากากเข้าหาคุณก็ได้นะคะ บอกว่าไม่มีใครแต่อาจจะคบหาหลายคน ลักษณะเหมือนกับว่าให้ระวังการถูกหลอก หรือว่าการโกหกหลอกลวงนะคะ ความไม่จริงใจนะ ให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ยังไงมีเข้ามาแน่นอนนะคะ เป็นคนที่ลักษณะใจร้อนอารมณ์ร้อนไปไวมาไวนะคะ แต่ในหลายๆคนก็มีโอกาสสมหวังนะ เพราะว่าสิบเหรียญขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ เพราะว่าลักษณะ เหมือนกับว่าเขาคนนั้นถ้าเขาเป็นคนดี และคุณมีความโชคดีที่จะได้เจอ ก็มีโอกาสได้ แต่งงานหรือไม่ก็ใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัวกันไปเลยนะคะ แต่ยังไงแม่หมอก็เอาใจช่วยแล้วก็ภาวนาให้คุณได้พบเจอคนดีๆนะ จะได้มีความสุขนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้คุณ ใช้ซิกเซนส์ลางสังหรณ์แล้วก็พิจารณญาณในการ เลือกคู่ด้วยนะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะที่ได้เจอนะคะ และอะไรที่แม่หมอเตือนก็ขอให้ระวังเอาไว้ เพียงแค่ว่าระวังแต่ไม่ต้องระแวงนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะ ก็หวังว่าอาจจะเป็นแนวทางได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ชื่นชอบถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ